มาแล้ว
อู้แต่ว่าอ้อมโคบักท่าน
<laughs>
ถ้าข่อยอยู่ได้บ่นี่
โอ้
ตำแม่
ปานแม่สิตำให้กินนำ
หน่วยอยู่ในตู้เย็นมาฝาน
ว่าแล้วตำเองตำรถแล้ว
โอ้
ฟานเนี่ย ตำหมกพริกใส่โคกรถฟานฟานฟานใส่
เดี๋ยวลาบผักเขียวก่อน
แตงน้อย ผักเขียว มาใหม่ๆเลย
ผู้ใดผักเขียวมา
แรกอยู่ว่ามา
จักบาทนี่
สี่สิบบาทถุงละเศร้า
ปาด
งามบ่ เขียวจริงๆ
เอาคืองามแต่ว่า
บอกว่าไปบัดรุ่น
ไปเอาหมูนั่นครับ
พากูไปนำได้เด้อ
ไปใส่
สิไปเอาผักเขียว
อยู่ใส่
สาบ้านน้องกรุง เกิดใหม่ก่อน
ปลาไหน
มันเพิ่นเอาเบิดละติ
บัวสาหน้าไม่แย่น
อืม
ไม่กินเหล้านำกันดีๆ
โอ้
เพี้ยนเพิ่น
อิหยังบักแตงน้อย
อืมแดงไว้
ลาบผักเขียวกำลังต้มน้ำบ่
ต้มแล้วแต่ว่าแห้งอันปิดไฟไว้มันทันได้แล้ว
ท่านเดือด เตรียมเครื่อง
เตรียมเคียงไว้ก่อน
เคลียร์เครื่อง
สิหันแต่เฮาเอาแช่น้ำไว้อันนั้นนะ
แล้วก็ใส่บัก
มันอันนั้นนะ
ถั่วฝักยาว
เนี่ย
ใส่ปลาทูสามตัวเลยเด้อ
ใช่มันเลยเนี่ย
อืม
มันดีเนาะ
นะ จังสิมีเนื้อปลากินนะ <laughs> ลาบผักเขียว กับตำบักแตง บักแตงกับบักแตงน้อย
เปลี่ยนสิ อันว่าเราตก
มีเครื่องหลายโพ ย่านบ่ครบบ่
เป็นอย่างผู้ใดคือของแห้ง
ยายดอน
ของคืองัว
มีดตรงนั้นไปเลย
โอ้ยมันดำมันดำมันดำ
นั่นแหละ
โอ้ยมีดเนี่ย
<laughs>
ดีบางต่อห้องนะ
โอ้ คมบ่
เนาะ
ตำไปตำมาคกตกลงอันคือที่ห้าเนาะ <laughs> ไม่ได้กินซ้ำ เขาหิวหิว
มันตกห่าง
<laughs> ดิ้นไปดิ้นมาอยู่เว้ย
อืม
อ๋อลืมน้ำปลาร้า
เริ่มใส่บักเหม็นเหม็นบ้างหันเลย
วาย
โคกนี่แหละที่ตกก้อน
<laughs> ครกน้ำปลาสี
อันนี้ตำใส่ก่อนหมดแล้ว
ผักหอมเลย
ตำเครื่องใส่กับปลาทู
ตะไคร้บ่แล้วไข่ใส่
มาแล้ว
อูแต่ว่าอ้อมโกบักท่าน มันพาข่อยอยู่ได้บ่นี่
โอ้
มันพาข่อยอยู่
อาปากปีก่อน
ก็เลยอ้าปากเดียวมาก่อนยำก่อนย่างดี
ดันดันดันแจ๊บ แต่ว่าแจ๊บเลยนะ
มันว่าเสียใครเตือนเมื่อวานลอยลอยลอย
ตักแล้ว
มันบ่เป็นเบาหวานจ้างมันก็บ่จ่อย
โอ้โห
มาบอกแต่น่ารักกินยาก
อืม
อยากไปได้ก็ขี่รถไปซื้อเนาะบักตัว
เพราะว่ามันเขาเจ้ามือเจ้าแม่นางแย่โดนโดนเจ้าก็ได้หู
อันผมมาม่าบ่
หินหน่อยกะไหล
เผ็ดปะเผ็ดปะ
อันผมมาม่าบ่
วะเยี่ยนของ โอ้ยอันนั้นหุงเบิดแล้ว
เผ็ดที่ได้ล่ะ
ไม่รู้เป็นไร
นั่น
สีอยู่ใส่
สิอยู่นี่ล่ะ
กินนี่ล่ะ
บ่เขาเจ้ามาใส่ให้อยู่
เอาก็เขาเจ้าห่อนล่ะ
คือสิมีหินหน่อย
สีมีสีหินหน่อย
มาน้ำลงสี
มันก็จะมาคือน้ำจุ่ม
แซ่บอยู่ได้นัดกูให้อ้าปากกว้างบ่ได้
เทั้งหินก้อนดำๆเทั้งหินก้อน
เลยยำยาก
อืม
ขาวๆ
ปากแตกบ่
เทั้งปูน
ก็
เอาแมนบ่สันกระเบื้องที่ล่ะ
ลืมยังเหรอ
ที่ตะลืนไปเลยเนี่ย
อีตะเลือนมันปั่นบ่จืดได้นั่น
ห้ามตัวปกบ่เกิดได้
อยู่ประเทศอัน
สั่งขอเสียง
ประเทศอัน อิหยังวะเอาไทยลงให้เบิ่ง น้ำตกใสๆแหมมันเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เขาเขาไปเอาล่างล่างแห้งยาวๆซะละ
ภาคเหนือ
เขามาเฮ็ดตากแดดตัวซุ่ม
อยู่เชียงรายล่ะ
ภาคเหนือก็มี
อืมอยู่ประเทศนอกก็มี
ประเทศไทย
อยู่ภาค
แต่กี้
ก็มี
เหนือก็มี
อ่ะคอคนขั้นเทพเมืองแต่กี้นะ
อืม
เขาเอามาใส่เคียงแล้วเขาไปหมกตองแหม
อืม
เขาเอิ้นว่าไก่
อืม
อืมเขามาตากแดด
บ่แม่นไข่เด้ไก่
ตากแดดแล้วเขาไปบด
เมี่ยงเลยเขาตากแดดเฮ็ดคือสไลด์นี่
อืม
อืม
เขาเฮ็ดกินแต่ละแบบบ่คือกันดอก
นะเคยเห็ดอยู่
เขามาหมก
เอามาทอด
มันเป็นเลยนะมา
สรรหา
นะ
ทอดแล้วห้อยรสดีสิ
นั่น
ไม่ ไม่สไลด์ล่ะ
เอาห่อตองปิ้ง
เอาไปอั่นเฮ็ดตากแดดแล้วก็ เอามาคั่วตัว
เขาเฮ็ดเป็นผงแล้วนะ
แล้วก็เอามายี่ยี่ยี่แล้วก็เฮ็ดผงเลยเขา
อืม
เออเขาเอิ้นอีหยังก็เห็นเขาเฮ็ดอยู่ในทอดคือคือมึงเฮ็ดนั่นล่ะ
หืม
ไม่เย็นกินกับข้าวเจ้า
เมื่อกี้ไปยิ่งย่ำขึ้น
เอาไปตากแดดเราก็มาคั่วคั่วคั่ว
มาหอดหาหกตุ่ม
ไม่เฮ็ดกินจ้ะ
พร้อมเลยหุงกับเจ้าหมอยไง กินสามคนเบิดเนาะ
<laughs>
กับบักมาล่างนั่นกับบัวตัน
อิ่มแล้วจ้า
คนข้างก็ต้องกิน
ในหม้อ
ก็ฮ้อนขาด
อืม
มันฮ้อนกับข้านตัว
มาก
ข้านตัวแต่กูก็บ่ไปเด้อัน
แต่ บ่ออก
นะกูข้านเอ้าขี่รถมาก็เอาไปนั่น
ขอพรแชมป์แบบเนาะ
ปรุงมันใส่ไปแบบนี้
อืม อร่อย
กินแซ่บเนาะไม่กินกับเขา
นี่ครับ
มันสิเป็นแซ่บคักเนาะ
อ๋อมันแซ่บเลยครับ
ปลาทูสามตัวพุ่นเด้
ดูว่าสิเป็นแซ่บคักเนาะ
อืม
ไม่กินไม่นัดมันจะแซ่บ
แล้วเราเข้าบักแตงเนี่ย
อืมอย่างนั้น
ปรุงมาให้
เดี๋ยวเอา
ไม่ได้
เลือกเอา
เนื้อเปลือก
ยามเว้นมันกินบ่แซ่บ
แซ่บปลาแดกแต่ว่าหลายจืดจืดเลยอยู่
มันห่อนเนาะ
คือยามมื้อแลง
เดี๋ยว
อืม
มันค่ายเคียงเนาะ
มา
เย
อิหยังตำบักพริกแกง
็น
อืม
แล้วมันมีเหี้ยนกับบักกินได้ละ
น้ำจางเพิ่งจำโดนด้วย
โอ้ยแม่ยอุ่นเราบ่เฮ็ดหยังแซ่บเดี๋ยวนี้เราก็มีแต่ความเว้าบ่แซ่บ
เจ้าพูดมันว่าเห็นแซ่บแต่นี่
อิ่มแล้ว
นี่ก็แซ่บลงมาไปแซ่บก็ของ
นี่ก่อนไปผู้พาพญาบุหลง จะไปผู้บ้านห้องไปคู่ปี ไปฟังขุนพญาขุนโล
จะไปน้ำเล่าแล้วปี
บาง บางอัน
นอน
ก้อนหินก้อนเดียว ห้องเอื้อนกูว่าสันเตี้ย
ก็คุยไปตามภาษีภาษามันนั่นล่ะ
เออ
บ่เห็นนำเลาเนาะ
เอาบ่เห็นนำ
ถามตองเด้ไปนำเลาแม่เลาหลงมาซั่น
หลงโพดพาย่างอ้อมทีปอยู่ คันบ่มีโทรศัพท์นี่แม่น ย่างมาหารถบ่ได้วะ
หลง
เดินไปเรื่อยๆ
ไปนำไปอุ้ย เลยเข้าไป
ฟังฟังไอ้พิยาเว้า
อันนั้นมีการไปผู้เดียวเด้
มันสิคุยไปซื้อละสูกู บ่ปากซื่อๆยามมันเว้าหั่น
คนมันคุยเนาะ
พาไปเบิ่ง
ซุมเขาเคยไปนำกันเขาสิรู้จักนะ
ต้องนะ ไปรับอันพญาอุดพญามอเอ้ามัน
ปล่อยมันคุยไป
ไปที่อีหยังเนาะ